การจัดการทางการเงิน เงินเฟ้อ การเพิ่มขึ้นของระดับราคาสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้อำนาจในการซื้อของเงินลดลง หรือความหมายอีกอย่างคือ จำนวนเท่าเดิมซื้อของได้น้อยลง ผลกระทบต่อดอกเบี้ย ธนาคารกลางอาจขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นทำให้ต้นทุนกู้ยืมเพิ่ม นักลงทุนมักหนีจากสินทรัพย์เสี่ยง อัตราดอกเบี้ยคงต้น ดอกเบี้ยที่กำหนดให้เงินต้นมีค่าคงที่ตลอดระยะเวลาการฝากเงิน หรือการกู้ยืมเงินซึ่งดอกเบี้ยดังกล่าวจะมีค่าเท่ากันทุกปี คำนวณ ดอกเบี้ยคงต้นเท่ากับเงินต้นคูณอัตรา ดอกเบี้ยต่อปีคูณจำนวนปี อัตราดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยที่คำนวณจากทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยสะสมในแต่ละงวด อีกความหมายคือ ดอกเบี้ยที่ออกลูกเป็นดอกเบี้ยอีกที คำนวณ เอฟ วี เท่ากับ พี คูณ หนึ่ง บวก อาร์ ยกกำลัง เอ็น เอฟ วี เท่ากับมูลค่าในอนาคต พี เท่ากับเงินต้น อาร์ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยต่อรอบ เอ็น เท่ากับจำนวนรอบการทบต้น
เงินเฟ้อ ตัวอย่างสถานการณ์ปัจจุบัน ปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยมีอัตราเงินเฟ้อที่เริ่มชะลอตัวลง แต่ยังสูงกว่าปกติ สาเหตุหลักมาจากราคาพลังงานที่ยังสูง ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้น และต้นทุนการผลิตที่ยังคงสูง อัตราเงินเฟ้อ เท่ากับ ปีเป้าหมายลบปีฐาน ส่วนปีฐาน คูณ หนึ่งร้อย เอส พี ไอ คือ ดัชนีราคาผู้บริโภค ใช้วัดว่าระดับราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ตัวอย่างการคิดคำนวณเงินเฟ้อ โจทย์คือเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมีอัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นการลดลงครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮดไลน์อินฟลชั่น เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งสี่ ลบ หนึ่งร้อยจุดสามหก ส่วน หนึ่งร้อยจุดสามหก คูณ หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนเมษายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าราคาสินค้าและบริการโดยรวมลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนของปีที่แล้ว เกิดภาวะเงินฝืดเล็กน้อย
ดอกเบี้ยคงต้น ตัวอย่างสถานการณ์ปัจจุบัน ธนาคารพาณิชย์เสนอสินเชื่อส่วนบุคคลที่อัตราดอกเบี้ยคงต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี หากผู้กู้ยืมเงิน หนึ่งแสนบาท เป็นเวลา สาม ปี ดอกเบี้ยคงต้นเท่ากับเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยต่อปี คูณจำนวนปี หนึ่งแสน คูณ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สาม เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน ดังนั้นเมื่อสิ้นปีที่สาม ต้องจ่ายดอกเบี้ย สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
อัตราดอกเบี้ยทบต้น ตัวอย่างสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ธนาคารเสนอเงินฝากประจำที่อัตราดอกเบี้ยทบต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ทบต้นปีละสี่ครั้งทุกไตรมาส หากฝากเงิน ห้าหมื่น บาท เป็นเวลา สอง ปี แล้วเราอยากคิดกำไรจากดอกเบี้ยทบต้น เราจะคิดยังไง ก็คือเราจะคิดจากมูลค่าในอนาคตลบกับเงินต้นที่เราฝาก ก็จะได้กำไรจากดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็จะเหมือนที่เรานำเสนอมา ก็คือการหามูลค่าในอนาคต คิดได้จากเงินต้นคูณกับ หนึ่ง บวกกับอัตราดอกเบี้ยทบต้น ทั้งหมดยกกำลังจำนวนอัตราดอกเบี้ย ก็จะได้เป็นจำนวนเงินเป็น ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสี่ บาท แล้วเมื่อเราต้องการคิดกำไรจากดอกเบี้ยทบต้น เราจะเอามูลค่าในอนาคตลบกับเงินต้น ก็จะได้เป็นเงิน ห้าพันสองร้อยสี่ บาทค่ะ สรุปนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า หลายประเทศยังคงประสบปัญหาเงินเฟ้อสูง ทำให้ธนาคารกลางหลายแห่งต้องซื้ออัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเศรษฐกิจ สำหรับผู้บริโภคการเลือกสินเชื่อหรือเลือกการลงทุน ควรคำนึงถึงอัตราดอกเบี้ยคงต้น แล้วก็ทบต้นด้วยค่ะ เนื่องจากการทบต้นจะเพิ่มผลตอบแทนหรือภาระหนี้สินอย่างมีนัยสำคัญ ในขณะที่ผู้ลงทุนมองหาผลตอบแทนจากเงินฝากหรือธนบัตรระยะยาวเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ